Collect Legendary Weapons or rarer ในข้อนี้เราจะต้องไปหยิบอาวุธที่เป็นระดับ Legendary ขึ้นไป สำหรับ quest นี้นะคะจะเป็นของคนที่เติม Battle Pass ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เติมเนี่ยก็ข้ามไปก่อนได้เลยนะคะ อาวุธระดับ Legendary นะคะ มันก็จะอยู่ตามกล่องทอง แล้วก็ตาม Supply Drop หรือว่าการไปแลกกับบอสเนี่ยก็น่าจะได้ แต่วิธีที่ง่ายกว่านั้นนะคะ ก็คือการที่เราไปเก็บอาวุธ แล้วก็ไปกดอัปเกรดกับพวก character ที่อยู่ตามทั่วๆ map เลยค่ะ ของทรายนี่เลือกมาอัปเกรดกับจอห์นวิกนะคะ ก็จะเป็นตัวประจำที่เวลาทรายอยากจะอัปเกรดอาวุธ หรือว่ามี quest เนี่ยทรายก็จะมาที่นี่นะคะ เลือกหยิบอาวุธอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็อัปเกรดมันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงระดับ Legendary พอถึงปุ๊บมันก็จะผ่านอย่างที่เห็นเลยนะคะ แต่ว่าการที่จะอัปเกรดอาวุธได้เนี่ยเราก็จะต้องมีทองด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีทองเนี่ยก็จะไม่สามารถอัปเกรดได้ อาจจะไปใช้วิธีการไล่เปิด Supply Drop ที่อยู่ในโหมด Team Rumble ก็ได้ค่ะ แบบนั้นก็ค่อนข้างง่ายเหมือนกัน แต่ข้อดีของการที่เราไปอัปเกรดอาวุธกับเจ้า character เนี่ยก็จะเป็นการปั๊ม quest อัปเกรดอาวุธไปด้วย ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้านะคะ ก็ไปที่ Item Shop จากนั้นก็ดูที่ขวาล่างนะคะ กดตรงคำว่า Support a Creator พอกดแล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทรายนะคะ กด Accept พอกดมาแล้วนะคะ ตรง Support a Creator มันก็จะขึ้นว่ากำลัง Support Creator ที่ชื่อ Beauty and the Bed หรือว่าก่อนซื้อสินค้าเนี่ย มันก็จะบอกว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย Support ใคร สามารถใช้ได้ทั้ง skin Pickaxe Glider หรือว่า skin ปืนพวกแพ็คก็ได้ค่ะ และถ้าเกิดว่าใครสะดวก donate ผ่านช่องทาง True Money ก็สามารถทำได้ตามเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนนี้เลย